สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับผม ก็ได้ ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับผมเพราะว่า มีภารกิจนะครับกลับบ้านต่างจังหวัดบ่อยนะครับผม วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะฮะที่อยู่ในถาดนี้นะครับคือพอดีผมเมื่อเช้าผมได้ไปเปิดในตู้หนังสือครับผมก็ มีวัตถุมงคลที่อยู่ในถาดนี้ครับก็เลยอยากอยากเอามาให้ดูนะผมว่ามีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม ก็ นี่ครับเป็น สายสร้อยตะกรุดนะผม เส้นนี้ผมบูชามานานแล้วนะครับผมก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับผม เป็นเขาเรียกว่า ตะกรุดสังวานพิรุณกำบังนะผมเป็นหลวงพ่ออั้นวัดโรงโคจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ครับในสายสร้อยนี้ก็จะประกอบด้วย กะลาตาเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นตะกรุดนะครับผมตะกรุดห้าดอกนะครับ ส่วนตะกรุดนี้ก็ พอกด้วยผงจักรพรรดินะครับผมแล้วก็ ปิดทองครับผมแล้วก็จานด้วย ยัน พุทธมวลโลกนะครับผมซึ่งซึ่งเป็นตำรับตำรับตำราของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม ส่วน ทีนี้เป็น หัวสร้อยนะเขาเรียกว่ามันจะเป็น เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผมก็เป็น รูปอ่า หลวงพ่ออั้นครับผมวัดโรงโคแล้วก็ เป็น เขียนว่าหลวงพ่ออั้นนะครับผม สายสร้อยตะกรุดนี้ครับวิรุณกำบังนี้ผมบูชามาช่วงนั้นก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม เนี่ย ปกติก็จะมี เชือกนะครับเป็นเชือกเจ็ดสีครับเป็นด้ายเจ็ดสีอยู่ตรงนี้นะครับพอดีตรงนี้ เอาออกเพื่อจะเอาไว้ห้อยพระนะครับไว้ไว้ห้อยพระ ส่วนตรงนี้คือเป็นวัตถุมงคลครับของ พ่อท่านฟ้าอินทโชโตนะครับผม วัตถุมงคลนี้ผมได้มาจากน้องพินนี่นะครับผมซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนะครับผม ซึ่งน้องพินนี่ก็เป็น ผู้อุปถาก หลวงปู่นะผมคือ รายได้ที่จำหน่ายวัตถุมงคลก็ เอาไว้อุปถากหลวงปู่นะครับ ช่วงนี้หลวงปู่ท่านชราภาพมากเลยนะครับผม ก็เลยแอดมินก็เลยไม่ สามารถที่จะ บอกที่อยู่ที่จำ วัดท่านได้นะผมที่ท่านอาศัยจำวัดเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ ลูกศิษย์นะครับไม่อยากให้เป็นรบกวนธาตุขันธ์ของท่านนะครับ ซึ่งหลวงปู่นี่ท่าน จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้านานกว่าสามสิบปีเลยนะครับผม ครับเป็นวัตถุที่ได้มาก็มี เป็น ตะกรุดตะกรุดจีวรนะครับตะกรุดจีวร ครับ ตะกรุดจีวรครับ ข้างในก็จะเป็น ได้นะนี่เป็นได้นะได้สายสิญจน์นะ ตะกรุดนะ ป้องกันนะนะป้องกันนะ เรียกผิดเรียกถูกยังก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็น พระปิดตาที่ สร้าง สร้างเองนะผมกดมือเองนะครับผม ชาวบ้านกดมือเองนะครับ ที่เป็น ออกสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าเป็น ปลอดนะครับผมปลอด ฝังตะกรุดทองแดงนะครับผมเป็นเนื้อผงยานะครับ สำหรับรายละเอียดวัตถุมงคลของพระปิดสำหรับรายละเอียดวัตถุมงคล พระปิดตาของของหลวงปู่จะมีรายละเอียดยังไงครับเดี๋ยวไปดูไปฟังน้องเพนนี่นะ เล่าประวัติความเป็นมานะครับ นี่มีมวลสารอะไรบ้างครับพี่
มวลสารจะเป็นชานยา ชานยาที่หลวงปู่เคี้ยว
มีมีมีทาง
จะไม่ใช่ชานหมากนะคะจะเป็นชานยาท่านจะเคี้ยว
อ๋อ
สีดำน่าจะเป็นกากยายักษ์ จะเป็นมวลสารที่ทางวัดแล้วก็ลูกศิษย์เก็บ เก็บรวมๆกันแล้วก็มาทำปั๊มมือกันเองในวัด
อ๋อ นี่ครับ
ค่ะนี่จะเป็นชานยานะคะหลวงปู่ท่านจะเคี้ยวยาแต่ไม่ได้เคี้ยวหมาก
อืม อ๋อยา
จะเป็นว่านยาทางสายใต้ค่ะ จะไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรก็ไม่ได้ถาม
อ๋อ
หลวงปู่ท่านจะเคี้ยวอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวัน
ครับเลยก็เป็น หนังกองเพลนะผม นี่เป็นหนังกองนะธรรมจารย์อักขระนะครับผม ของหลวงปู่ครับหลวงพ่อท่านฟ้าอินทโชโตนะครับผม นี่ ถ้าเป็นภาคสายใต้นะครับต้องขออภัยครับ ที่ไม่สามารถที่บอกอ่าที่วัดของท่านได้นะผมเพราะว่าไม่อยากให้ อ่า ไม่อยากให้ ให้ว่าไปรบกวนนะครับธาตุขันธ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ท่านชราภาพมากนะครับ เดี๋ยวไปดูพระเครื่องในถาดกันต่อนะครับ นี่ก็เป็น สมเด็จ ที่ไปเช่ามาช่วง สงกรานต์นะครับ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแก้ววัดดอนยายหอมนะครับผม นี่ก็ มีหลายองค์นะครับ ไปดูในที่อยู่ในถาดนะครับผม นี่เป็น รูปถ่ายหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อของท่านครับเป็นแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าออกปีไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกปีไหน แล้วก็นี่เป็น พระ พิมพ์นะครับ พระพุทธนะครับเป็นเนื้อแร่ขาวพรมชะแง้นะครับ นี่ครับพรมชะแง้ ครับ หลวงปู่บุญครับรูปถ่ายรูปถ่ายหลวงปู่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า ผงยาจินดามณีครับผมอันนี้ผมว่าจะรับประทานนะครับทานเป็นยารักษาโรคไม่ได้ทานสักทีนะผม ได้มาสมัยไปทำคลิปนะครับผม นี่เป็น พระพุทธชินราชอินโดจีนปีสองพันห้าร้อยนะครับปีสองพันห้าร้อย นี่ก็ ไปเช่ามา ตามแผงครับตามแผงพระ สวยครับผม นี่เป็นท้ายกายสิทธิ์นะ ไปที่วัดนะครับท่านที่บ้านครับท่านมอบให้นะครับผม ท้ายกายสิทธิ์ เหมือนคล้ายๆ ขี้เหล็กไหลคล้ายๆขี้เหล็กไหลนะครับ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ปีสองพันห้าร้อยครับผม เหรียญนี้มีจานมีจานอยู่ใต้ฐานครับผมมีจานอยู่ใต้ฐาน เก็บไว้ครับ พระปิดตา ไม่ใช่ฮะอันนี้ก็ เป็น พระ ทรงเสือเล็กนะครับผม หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง เนื้อ เนื้อแรกครับผมชิงแง่นะครับผม ตรงนี้เก็บสภาพไว้ ไม่ค่อยดีครับดั้งเดิมเก็บสภาพไว้ไม่ค่อยดีผิวก็เลยมันจะลอกนะครับ แต่เป็นพระแท้นะครับดูง่าย อันนี้เป็น พระคำข้าว แต่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเป็นพระเลียนแบบนะครับผมสมัยผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีใหม่ๆแล้วก็ จะมีวัตถุมงคลของท่านไว้บูชาครับก็ไปโดนมาครับองค์นี้เช่ามาห้าร้อยนะครับ สมัยใหม่ๆก็เลยเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ครับ เตือนเป็นความทรงจำนะผม บูชาพระเลียนแบบนะครับ จตุคาม อันนี้อ๋อเป็นหลวงพ่อเพียงวัดอ้อมน้อยพิมพ์จตุคาม นี่ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออวยพร ดี เป็น หลวงพ่อเงินครับสภาพศึกนะครับผมอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีที่ต่างประเทศให้มานะครับผม ยังเก็บไว้ครับไม่รู้ว่า แท้หรือว่าเลียนแบบนะครับก็เก็บไว้ครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาครับ ที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีอันนี้หลวงปู่มหาศิลานะผม วัดโพธิ์ศรีสะอาด บ้านแกแปะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับท่านเป็น พระที่ท่าน เชี่ยวชาญในเวทมนต์คาถานะครับผมแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานนะครับชั้นสูงนะครับผม เป็นพระที่ท่านมีคุณธรรมชั้นสูงครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะผมสามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับ นี่เป็นวัตถุมงคล รุ่นฉลอง อายุวัฒนาวัฒนะมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีครับผมสร้างปีหกสี่เป็นพระใหม่นะครับ นี่ก็เป็น องคตนะผม เป็นสายของวิชาของท่านนะครับ เมตตามหาบารมีครับผม แอดมินก็ก็ยังไม่เคยไปกราบท่านครับผมถ้ามีโอกาสมีบุญวาสนาคงได้ไปกราบท่านสักครั้งหนึ่งครับผม ได้ได้ร่วมบุญกับท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังสร้างวัดอยู่นะครับผมสร้างวัดที่ กาฬสินธุ์นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดองค์นี้ผมได้มา ยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่น่าจะเป็นพระเลียนแบบนะครับผม คล้ายๆเป็นเนื้อเนื้อผงซีเมนต์นะฮะ ปู่ทวดรุ่นนี้นะแต่หลวงปู่ทวดนะฮะถ้าเราไม่ว่าจะเป็น พระเลียนแบบหรือว่า เป็นพระ ของจริงนะครับหรือว่าเป็นพระแท้นะครับถ้าเราศรัทธาท่านนะถึงไม่จะเป็นพระเลียนแบบนะครับ ถ้าเราศรัทธาท่านจริงนะครับมันท่องคาถาของท่านนะครับก็ หลวงปู่ก็ สามารถช่วยดลบันดาลให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ตะกรุด กรุดจานอักขระนะฮะ ไม่รู้ว่า จากไหนครับไม่ เพื่อนให้มา อ๋อนี่เหรียญล้อแม็กปีสามเจ็ด หลวงพ่อคูณ ครับนี่ก็เป็นบางส่วนนะครับผมเป็นบางส่วน ที่เก็บไว้ในถาดนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ